ถ้ายังมีความเกิดเพียงใดความตายก็มีเพียงนั้นความเสื่อมก็มีเพียงนั้นนี่เราต้องไม่เกิด เราต้องไม่เกิดเราทำยังไง ก็ต้องเป็นคนที่มีทานสมบูรณ์แบบ มีศีลสมบูรณ์แบบ มีสมาธิวิปัสสนาญาณสมบูรณ์แบบ คือว่ามีทานบารมีครบถ้วนจิตคิดจะสงเคราะห์อยู่เสมอ ไอ้คำว่าอยากได้ทรัพย์สมบัติของใครมาเป็นของเราเราไม่มีในเรา แต่ว่าจิตใจต้องการให้ทานมีในเราอย่างนี้เรียกว่าทานสมบูรณ์แบบ ถ้ามีศีลสมบูรณ์แบบก็หมายความจิตเราทรงพรหมวิหารสี่ จิตมีเมตตาความรักกรุณาความสงสาร มุตามีมุทุตาจิตอ่อนโยนไม่ฉาทิเสียใครใครได้ดีพอยินดีด้วยอุเบกขาวางเฉย ถ้าพรหมวิหารสี่ทรงตัวศีลก็ทรงตัว แต่ต่อจากนั้นไปเมื่อพรหมวิหารสี่ทรงตัวศีลทรงตัวและสมาธิไม่เกิดเอง เมื่อมีศีลและสมาธิก็เกิด เมื่อสมาธิเกิดใจเยือกเย็นขึ้นมาเป็นปัญญาก็เกิดไม่เกิดเองมันเกิดเพราะปัญญาก็เกิดพร้อมสมาธิ นี่ปัญญาที่มีความสำคัญคือเป็นปัญญาตัวตัดโลกนี้ตัดเทวโลกพรหมโลกต้องการนิพพานจุดเดียว แต่ว่าทุกอย่างที่พูดมานี้ บรรดาญาติโยมพุทธบริษัทฟังแล้วก็เข้าใจยาก วิธีจะให้เข้าใจง่ายคือต้องฝึกกรรมฐานให้ได้ทิพยญาณ ถ้าทุกคนได้มโนยิธิได้ทิพยญาณไปเบื้องต้นไปไหนก็ไปได้ไปสวรรค์ก็ได้ไปพรหมโลกก็ได้ไปนิพพานก็ได้ ไปแดนนรกเปรตสุรกายก็ได้ระลึกชาติก็ได้ทุกอย่างต้องการรู้รู้ได้หมด อย่างนี้ การไปนิพพานเป็นของไม่ยากเพราะเราเห็นหมด ถ้าคนเก่าก็ตั้งใจคิดว่าชาตินี้ทั้งชาติเราเกิดมาเป็นคนเต็มด้วยความทุกข์ ขึ้นชื่อว่ามนุษย์โลกเป็นทุกข์อย่างนี้เราไม่ต้องการมาอีก เทวดาหรือพรหมมีความสุขจริง แต่ความสุขไม่นานหมดบุญวาสนาบารมีก็ลงมาใหม่เราไม่ต้องการเราต้องการนิพพาน หลังจากนั้นก็จับพระรูปโฉมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าชัดเจนแจ่มใสตามกำลัง ตั้งใจไว้ที่นิพพานโยมพุทธบริษัทเวลานี้หมดเวลาแล้ว